พื้นฐานกีตาร์มาก่อนแล้วมาเรียนอายุมากสุดประมาณเท่าไหร่ครับพอดีผมอายุ24เพิ่งหัดได้จริงจัง
โอ้โฮ 24 นี่สบายมากเลย
อืม
ไปเจอ 50-60
ยังไม่เป็นจเพศเลย
เออโอ้โฮสบาย
ยังไม่เป็นจเพศเลยอืม
ๆๆ สบายครับ สบาย ๆ พี่เบนซ์เคยเจอเยอะสุด
นะ
เอาแบบพื้นฐานนะ เอาแบบไม่เป็นเออ
ก็กะ ก็เกษียณอ่ะก็คือคนเกษียณแล้วอยากเล่นพูดง่ายๆก็คือประมาณ60 กว่าใช่ไหม60
เออ ใช่ๆบางทีเขาเพิ่งมีเวลาตอนนั้นนะ
อะไรประมาณนั้น
เออ
อ่าใช่ใช่อะไรประมาณนี้
ๆ เริ่มได้หมดแหละครับจริง
ก็
ๆ เนี่ย ไม่ใช่ว่าเริ่มช้าแล้วจะเก่งน้อยกว่าไอ้คนที่เริ่มมาก่อนนะไอ้พวกนี้เวลาวัดไม่ได้นะ
อืม
ความเข้าใจเนี่ย
อืม
วัดกันได้มากกว่าว่า เฮ้ย
อืม
ถ้าเก็ตไวเนี่ย โอ้ แป๊บเดียวเก่งกว่าคน บางคนบอกผมเล่นกีตาร์มา 50-60 ปี
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม เออ แต่เขาก็
อืม
อาจจะตีคอร์ดร้องเพลง แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เก่งนะ อาจจะความสามารถไม่เท่ากัน แต่ว่าอีกคนหนึ่งแบบเฮ้ย
อืม
เริ่มเล่นปีหนึ่งโซโลได้เลยอะไรได้เลย ก็อีกคนหนึ่งขยันกว่าไง เออ คนนั้นแค่เล่นเฉย ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ประมาณนั้นๆ
อืม
เล่นได้ เล่นได้
อืมก็ติดต่อคุณเบนยิปไปได้เลยฮะ
ได้ทั้ง 2 เบนซ์เลยครับ ว่าจะชอบสไตล์ไหนก็
อืม อ่า นี่เลยไปที่เบนยิปเลยฮะเพราะว่าคือแบบผมเสียสละให้อะคือแบบ
ลองดูๆ อ๋อ
ให้ลูกกระจอกอ่ะให้ลูกจอกแบบว่ามีงานสอนอะไรเงี้ย
อ๋อทุก
คือแบบ แล้วอ่ะคือแล้วอ่ะฮะ
ไม่เอาแล้ว ไปเรียนตรงนู้นเลย หมั่นไส้เหลือเกิน ว่าไง ไม่เอาแล้ว <laughs> อา